ถ่ายไล่
เฮ้ยก็ตัวแม่มันอยู่ในนั้นในกล่องอะ
พูดอย่างนี้ก็ได้ยินเนี่ย
ตัวนั้นก็ได้
สวัสดีค่ะ
ต้องเดี๋ยวให้จิ๊บเป็นคนนั้น
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีคนดูเก้าคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สองร้อยกว่าชีวิตอยู่ดี
อ่าแล้วหมอปลาเขาก็ดูแลดูแลดูแล
นะครับแล้วก็มีอาหารโรงอาหารโรงทานเนี่ยก็จะ
โอ้โหแล้วตอนที่โกมาไปให้พึ่งต่อยอะไรเงี้ย
นี่ครับแถวนี้แถวนี้บริเวณนี้
ที่ผมพูดอยู่พาไปแล้ว เป็นไร
พอสักพัก
อ่าแล้ว
พวกนี้คือเขาจะเป็น
ตอนตอนตอนที่บอลตอนที่ผมไปอเมริกาเจอเยอะมากเจอเยอะมากแล้วก็เล่นยาเยอะจริงเหรอใช่เจอเล่นยาเยอะแล้วเจอเงี้ยทั่วเมืองเลยโอ้โหเต็มเมือง
ใช้คำว่าทั่วเมืองเลยเหรอ
เยอะเยอะมากครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเสี่ยเปียสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงสบายดี
<laughs>
ไม่ได้หรอ เออมันไม่เยอะเลย ไม่ควรแต่ว่า ไม่ควรก่อนแต่ว่าก็คือ
อ๋ออาชี
พระอาชี
สวัสดี
อาชีไม่
มามาดิมาดิ
ใส่เสื้อหน่อย
อาชีมาจากไหน
มาจาก ไหนล่ะก็รู้อาชีพูดจริงแล้ว
อ๋อมาจริง
รู้พวกพี่เข้าใจหมด
ว่าว่าไง
มาจากกรุงเทพ
มากรุงเทพ
เป็นคนจีน
เป็นคนจีนโลสำเภามา
ร้องมาด้วย
มาว่าอย่างไร
อาชีต้องการทุก
สวัสดีนะคะ คอมเมนต์มันไม่ขึ้นนะคะ
ร้อยกินเนี่ย
สวัสดีจากออสเตรเลีย สวัสดีค่ะ มาดูแล้วจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็มี
ก็เอา
ยี่สิบก็เอา
ไม่เอาเยอะ
ไม่เอายกกลับไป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 นอนก่อนไปอยู่ไปอยู่ที่ก่อน
อาชีต้องการนอนแล้ว
โอเค
เขาเขา บอกมาจากประเทศนอก
ได้เลย
สื่อสารกันเข้าใจ
โอเคครับป่า
เสือใหญ่ นี่นี่เสือใหญ่
ทุกคนเลยเหรอ โอ้
หน้าป่ะกูเหรอเอกกูเหรอ นั่งอยู่เรื่องไม่ใช่เหรอตอนแรกเห็นนั่งอยู่หน้าไปไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะ
เคยเคยยกพวก
เขามีบ้างแต่ว่า
พวก
เขามีกฎเขามีกฎหมอปลาเขาที่นี่เขามีกฎมีอะไร
กดคือ
ไปใกล้ไม่ได้นะคะพอดีว่าเขาก็ถ่ายทำอยู่สวัสดีค่ะใครมาหาคะพี่นิกกี้กับพี่โกบอยค่ะแล้วก็
แต่ก็มีคนดูแล
จะได้ฝึกอาสา
อ่าจะเรียกว่าอะไรดีอ่าพี่
อันนี้คือเขาทำอาสา
พี่มหาไพวันนะคะขออนุญาตเรียกอย่างนะคะ
แต่คนที่ขายเขาก็มี
เขา
สวัสดีค่ะเสี่ยและซอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวัน
ใช่เห็นแล้วบอก แล้วแล้วแล้วมัน
มีครับแต่ที่ขายก็เยอะ
นี้อยู่กับ
ขายเป็นปกติเหมือนเรา
หนูนะคะจิ๊บบาสวันนี้มาไลฟ์ให้ช่องเสี่ยเปียค่ะสวัสดีคนดูทุกคนนะคะ
ใช่ เราแต่จริงๆแล้ว มันมีตรงนึงที่คือคือคือแล้วก็ แต่มันก็ดีนะ เอฟ ซี เมื่อก่อนเนี่ยนอนแถวนี้นะแต่มันเนี่ยมันได้กระแสจากข้างๆที่เราไปช่วยเขาก็เลยเอาเอาเตียงเตียงสนามมาที่เป็นขอบเป็นกระดาษ เออมันก็จะเป็นสเต็ปเป็นเตียงกระดาษให้ อะไรนะ
สวัสดีค่ะน้องจิ๊บสวัสดีค่ะ
แล้วแล้วแล้วคือที่เราคุยอยู่เนี่ย พอเข้าไปข้างในมีตึงเลย
นี่เขาเอามาให้แล้วดิ พูดคนเดียวตลอด
ไปตายทีนี้จะใครอะ ไม่แล้วแล้วโอ้ย แล้วโอ้ยแล้ว แล้วเขาต้องใช้ชีวิตกันยังไงมีกฎกติกาไหมว่าแบบว่าต้องตื่นกี่โมง
ทำงานใช่ใช่ก็จะตื่นตื่นมาตื่นมาเสร็จมาทำยิมแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยก็จะมีมีเหมือนแบบรักษาหมอปลาปักหลักให้
ได้ ทำอย่างนั้น
สวัสดีค่ะน้องจิ๊บสวัสดีค่ะ
หมอปลาต้องปักหลังแล้วขับรถมาเดิน
ใช่ใช่ก็ต้องต้องปักหลังต้องปักหลัง
ก็คือบ้านหลังนั้นนั่นแหละที่ที่มีสายสิญจน์เยอะ
หน้าข้างหน้าเอาเข้ามาเออ เข้ามาหน้าบ้านแล้วก็ปัก
หมอปลาไม่ทำทุกอย่างไม่ไม่คิดเงินฟรีหมด ๆประมาณนั้นนี่
กุมาร
ครับ
อ่ากุมารกลับมาแล้ว กุมารมานี่ดิ อันนี้เราชื่อกุมารกุมารนี่ก็คือเด็กระยอง
อ่า
ระยองครับสบายสวัสดีครับ
ครับสบายดีไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเรียบร้อยก่อน
สบายดีครับ
นี่มีหลบกล้องให้ด้วยเพื่อความ
แต่ สุภาพแต่โดนโดนพึ่งมา
อะไรนะ
โดนโดนจับไปรอบพึ่งมา
รอแล้วรอแล้ว
พี่ไปไปดูมันอ่ะ
มาแล้ว
เจ็บไหมปวดไหม
ปวดครับเจ็บแต่ว่าคนน้อย
เดี๋ยวเร็วเร็วเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวเร็ว กุมารครับ
ครับ
วันนี้คุณกับผมนี่ต้องมีไลฟ์สดแฉ เรื่องราวในระยองกันหน่อยอะ
ได้ครับ
ตอนบอกว่าตอนนี้คุณไม่สามารถเข้าระยองได้แล้วหลังจากที่ผมไลฟ์สด
พร้อมครับ เอาเอาได้ครับแต่แต่แต่ผมพบมาแล้วไลฟ์ไลฟ์สดตรงร้านกาแฟบอก บอกว่าพี่ต้อ
ภาพไม่ค่อยชัดเลยปรับภาพแล้ว
ผมก็เหมือนเดิมเลยพี่
พี่ต้อเขาว่าไงบ้าง
สวัสดีค่ะน้องจิ๊บสวัสดีค่ะ
เจอเจอเขาตลาดครับ
แล้วพี่ต้อเขาว่าไง
ภาพไม่ค่อยชัดอาจจะเป็นที่สัญญาณ
บอกน้องมึงเขากลัวอะไรเงี้ยครับ
เออ
อินเทอร์เน็ตนะคะ
บอกมึงระวังตัวนะกูเห็นกับพี่เลยมึงเนี่ยแล้วก็โชว์ปืนให้ดูครับ
เออ เฮ้ย
เป็นลูกโม่ครับ
ลูกโม่แล้วแล้วตกลงพี่พี่พี่ต้อเขาทำอะไรอยู่ตอนนี้
เหมือนเดิมเขาขายยาเหมือนเดิมครับ
ยังขายยาเหมือนเดิมนะพี่ต้อ
ขายพี่ต่อพี่ต่อเด็กระยองครับขายยา
พี่ต้อเด็กก็ยอมอยู่แถวไหน
ก็อยู่แถวบ้านผมเลยครับ
อ๋อแต่บ้านคุณอยู่แถวไหน
แต่จะชุมชนชุมชนชุมชนก็ชื่อเขาน้อย
เขาน้อย
วัดเขาน้อยครับ
นี่พี่ต้อทำอะไรในส่วนตัวแล้วพี่ต้อตอนนี้เขารายได้เขามายังไง
ขายยาขายยาขายยารายได้ขายยาแล้วก็เสพด้วย
เสพด้วย
เสพครับ
ขายยาก็มีรายได้ด้วยตอนนี้อยู่ระยองไม่ได้ต้องหนีระยอง
พี่ต่อพี่ต่อพี่ต่อที่ตัวผมผอมมาเลย
ใช่ครับลองบอกดำๆเนาะสักหลังมังกรแต่
อ่าหลังมังกร
อ่า
ข้างหลังข้างหลัง
แล้วก็สองหัวป่ะ
ข้างหลังสุดแถว
หัวเดียว
อ๋อหัวเดียว
ราช
เรื่อง
อ๋อ ดูแล้ว แต่แต่คือตานี่คือโดนทางนู้นเนี่ย
อันนี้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 เมื่อเมื่อคืนปิดยิ่งกว่านี้อันนี้เริ่มเปิดแล้วเริ่มเปิด
เพิ่งโดนต่อยเมื่อวาน
เมื่อก่อนเมื่อวานครับตอน ห้าโมงเย็น
หมอปลาพาไปเจอพึ่งต่อย
เพิ่งต่อยกับเพิ่งหลังเล็กก็เพิ่งหลังนี้ผมก็เด็กๆครับ
กลัวไหมพี่แล้วกลัวพี่ปลาพาไปเจอ
ก็บอกเด็กๆก็พี่ลองดูลองดูคลิปได้เลย
นี่ คนดูเยอะไหมตอนนี้คลิปที่ไปบ่อยขึ้นหมอปลา
ก็ เยอะไหมจากที่ผมดูอ่ะ
สิบบาทหรือเปล่าคะใช่ค่ะ ภาพไม่ชัดเลยครับ
เหรอ
ทิศไพวันมาแล้วเหรอคะกำลังมาค่ะ
เนาะ
ปาวันเหรอ
ปวันก็โดนต่อยเด็กปวันก็โดนต่อยครับ
วันนี้ป่าวันอยู่ป่าวันอยู่ปทุม
ปวันอยู่ปทุม นั่นแหละปวันก็โดนต่อย
ตกลงตกลงมันคลิปนี้จะบอกพี่ต้อว่าไง
จากของพี่ต้อยแล้วก็เลิกขายยาแล้วแล้วเพราะผมวันนี้ผมจะแฉให้หมดเลยครับ ครับ
พี่ต้อ
อันนี้ผมก็นั่งรถมาเองครับพี่สาวนั่งรถมาเอง หมดไปแค่สี่ร้อยบาทเอง ครับ
อืม
นั่งรถตู้มา
จริงเหรอแต่นั่งแต่นั่งแต่คือนั่งคือนั่งมาหาหมอหมอปลาเหรอ
เข้ามาหมอ
ไหนตอนแรกบอก
หาปลา
ไหนตอนแรกบอกแม่ไหนตอนแรกบอกแม่มึงไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้มา
แม่ตอนแรกแม่ไม่ให้มาก็ผมอยากร้องมาตั้งแต่ เดือนกว่าๆแล้ว
อืมแล้วฟันเนี่ยที่หล่อเพราะอะไร
ดูดดูดเยอะครับ
ดูดอะไรเยอะ
อย่ามา อย่ามาเอาที่พูดตรงๆครับ
นะ
ไม่ว่านะแต่ผมเลิกแล้ว
ตอนนี้พี่อาอายุเท่าไหร่
ผมก็ไม่ ห้า
ยี่สิบห้า
ห้าจะเพศครับ
ดูดูยามาตั้งแต่กี่ขวบ
สิบเก้า
สิบเก้าแล้วทำไมถึงไปดูดไอ้ขวด
ก็พี่ปักไงครับ
พี่ปัก
ปักส่วนปักเป็นหลังตลาด
ก็ในตลาดที่ตัวอ้วนนะ
ก็อ้วนหน่อยครับ
ใช่ไหม
อ้วนแล้ว
อ้วนแล้ว
ติดคุกที่ชลบุรีแล้วออกมาแล้ว
ใช่ไหมล่ะ
แล้วขายยาเหมือนเดิม
อ่าแต่เมื่อเมื่อ
อาโยอีกอาโยไงยื่นใหญ่เลย
เมื่อก่อนเขาเขาเขาผอมนะพี่ตั๊กนะ
อ่าใช่ครับ
ขับมอเตอร์ไซค์
ขับ
นิกกี้โกบอยใช่ไหมคะ มองไม่ชัดใช่ค่ะ แต่ว่าต้องขออนุญาตอยู่ห่างนะคะ เพราะว่าพี่เขาก็ทำถ่ายถ่ายทำอยู่นะคะ
เกียร์สองหน้าลอยเลยครับ
ใช่ค่ะพี่นิกกี้
เกียร์สองหน้าลอย
หน้าลอย
ใช่ไหมแต่ใครแต่ว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนใครมองหน้าไม่ได้เลยถูกไหม
มองหน้าไม่ได้ครับโดนเนี่ย
โดนดิ
โดนพี่รู้นี่
รู้
ครับ
อ่าดิโทษดิ
ยอม
เด็กแกงเด็กแกง
แกงหมอ
แกงแกเขาผมเคยไปมองหน้าเขาเลยเขาบอกว่ามองอะไรผมตกใจผมหนีกรุงเทพเลย
เธอ
เขาไปขายใหญ่อยู่นะ
อ่าใช่
นะพี่ตั๊ก แต่ตอนตอนนี้เขามีลูกมีเมียแล้ว
มีโอ้ยมีมีลูกโตเป็นลูกเขาจนมีลูกแล้ว
ลูกที่
เขามีหลานแล้ว
ที่โจ
ชื่อชื่อโฟครับ
เออโฟโอ้โห จำผิดเลย
เขามีเขามีคนเดียว
คนเดียวเมียเขา
ชื่อแอมอ่ะ
ที่แอมขาว
อ่าขาวๆหน่อย
แต่ที่สักใช่ไหมสักแขน
อ่าใช่ครับ
เป๊ะเลยครับรู้จักจริงนะประมาณนี้ของจริง
ได้
คุยกันได้นะ
ได้
พี่ปั๊กเป็นไงบ้างพี่ปั๊ก
ก็อยู่บ้านครับขายยาเดิมโดนยาโดนยาโดนยาให้ที่มาผมรอบรอบรอบแรก
อ่า
โดนยาให้ถุงสองถุง
โอ้โหเยอะนะโอ้โหเยอะพี่ปั๊กเยอะเยอะอยู่
ถุงนึงก็บรรจุได้สองร้อยเมตร
อยากบอกอะไรพี่ปั๊กบอกเขาหน่อย
ฝากบอกป้าก็คิดถึงป้าตอนนี้ก็ผมอยู่บ้านหมอปลาแล้วมาเที่ยวเล่นครับอ่า
แอดออฟไปไหนหรอไม่ได้เข้ามาดูหลายวัน
แต่ก็ระวังตัวนะเพราะผม
ไม่ทราบ
โอ้ยแล้วแล้วเลยขายยาแล้วป้ามาหาที่กลัวไหม
ไม่กลัวครับก็พอปลาสั่งการแล้วก็ให้คุยกับพี่ปั๊กแล้ว
อ่า
แต่พี่ปั๊กไม่รับสายมีอาโยรับสายแล้วก็ต่อ
บาส
เขาเขาก็พูด
ไม่ใช่เราต้องอยู่หลัง
แล้วลูกพี่ก็ออกช่องบ่อยลูกพี่เลย
เรารู้แล้ว
เอ๊ะมานี่นะเอ๊ะมานั่งอยู่เอ๊ะอยู่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอย่าบวกกัน
ก้มเลยอ่ะมีเรื่องกันทำไมต้องมีเรื่องกันทุกครั้งเวลาเจอผมชื่ออะไรผมชื่อผมชื่ออะไร
เจอก่อน
ผมชื่ออะไรบอกก่อนแล้ว
ไม่เรื่องเขียว
ไหนร้องเพลงอีคิวซังให้ฟังหน่อยไม่ร้องเลยร้องเลยไม่ต้องผมจับเองมึงไปไกลๆทำไม
มันไม่ได้ยิน
เอาตำราร้องอ่ะ
โอ้คนนี้ที่โดนขึ้นต่อยเหรอ
เอ๊ะ
ผมผมก็คุยกับเขา
เอ๊ะมานั่งใกล้ๆไม่เป็นไรมานั่งใกล้ๆก่อน
ที่หน้าโดนบวมเลยอ่ะหน้าบวม
สุดเลยแค่ตอนละตอนผม
เอ๊ะเพลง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 นี้นะเพลงเพื่อนคุณอ่ะเพื่อนคุณวงอะไรนะจำไม่ได้ละ
วงบอดี้แฟน
เออชื่อ
ร้องไงพี่
ร้องอะไร
พี่ตูน
ไปทางไปทางไปทาง
ไปทางไปทาง
ไปทางไปทางไปทาง
เชื่อไหมหมอปลาไลฟ์สดนะสามวันสามคืนยิ่งกว่าพี่เสกโลโซอีก
จริงเหรอ
ไอ้ที่คุยแม่งสามวันสามคืนไม่ไม่พักเลย
ทำ รายการถ่ายรายการ
สามวันสามคืน
ค่ะ
สามวันสามคืน
พี่เอกเห็นไหมคะเอกคงดาราดังบ้านหมอปลาใช่ค่ะใครมาต้องถามหานะ
แล้วคุยแบบไม่
คะ
แล้วคุยไม่หยุด
สวัสดีค่ะ
คือลมมันแหละ
เมื่อยมือแล้วอ่ะ
ไม่แสนเหรอ
คุยหน่อย
ผมว่าใช่มุดแล้วคือมิดแอนไลน์
อย่าจับดิ
ไปทางไปทาง
ไปทางไปทาง
ร้องเพลงร้องเพลงก่อน
ไปทาง
เดี๋ยวอารมณ์ไม่เย็นร้องเพลง smooth ไม่ได้นั่นคือที่แดงเขาผูกคอตายเขาพูด
แค่นั้นไอ้นี่ก็โดนเยอะไอ้นี่ก็ เสพกันนี่นี่นี่อยากให้ดู
ดูทุก
อยากให้ดูไหนๆคุณมาแล้ว
หมอปลาแฟมิลี่ทนายไพศาลเสี่ยเปียหมอเกตบ๊อบบี้ค่ะ
อดีตดารา
ฝากช่องช่วยดูบัตรด้วยด้วยนะคะ
นะครับแพทพาวเวอร์แพท มานี่
มานี่
มานี่มานี่
มานี่
อะไรนะไอ้บ้า
เปียกเปียก
เปียกมานี่
มานี่ วางของก่อนวางของก่อน เอาแพทเอาแพท
เหมือนมากเลย
แพท
เปียกมานี่
เปียกมานี่เหรอครับก็ว่ากัน
เขาไปนู่นแล้วเนี่ย
ไม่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 ไอ้นี่มันช่วย
ช่องน้องบัตรก็ดูขอบคุณมากนะคะพี่แพรวาภาพไม่ชัดเลยครับเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า
เขามาบ่อยไง
เดี๋ยวมานี่
รู้จักทุกคนเลยสุดยอด
ลองลิเบียรอดี
ตอนนี้เขาแบบ
คล้ายๆ
ครับครับ
เค เอฟ ซี นะ
อ่านี่คุณคุณชื่ออะไรนะ เปียก เปียกครับมีคนมีดีมีหมอฟันหมอสุนินเขาอยากตรวจสุขภาพฟันคุณไหนคุณ ดูหน่อยนะ
ดูไงอ่ะ
เอาถอดแมสออกมาแล้วก็ยิ้มให้ดูหน่อย
ไม่ใช่ ไอ้นี่เมื่อกี้ผมกินแฮมเบอร์เกอร์มา
ก็ไม่เป็นไร
เหรอ
เออ
ไม่จะดีเหรอ
ดีเอายิ้มหน่อย
ลงมันจะเสีย
ไม่เสียหรอกเอายิ้มหน่อย
ใครช่องไหนอ่ะ
ได้ทุกช่องอ่ะ
ยิ้มยังไงอ่ะ
อ่ะผมยิ้มเนี่ยยิ้มให้เห็นฟันหน่อย
เรียนที่ต้องเรียน
เปียกเปียกคุณไปโดนอะไรมาเล่าก็พอฟังหน่อยดิ
อะไรครับ
ไม่ เราไปเจอครับเจอ
สัญญาณไม่ดีเหรอคะ
ที่ก่อนหน้านั้นที่กาญจนบุรี
อ๋อที่ที่ท่าปู
ท่าพุวัดท่าพุไงที่ไปช่วยหมอปลาไปช่วย
ไลฟ์ใช่ไหมที่ไปไลฟ์เฟซเลยนะ
ใช่นั่นแหละที่วัดท่าพุ
ใช่ที่เข้าไปข้างใน
ที่เข้าไปข้างในนี่ก็คือเป็นหนึ่งในผู้ ผู้บำบัด
ใช่
เป็นไงบ้างอยู่ในนั้นเป็นไงบ้าง
ก็
เฮียเปียกสวัสดี
จิตใจก็
ค่ะทุก
ย่ำแย่
คน
ต่างไหมจากที่ไปอยู่ที่วัดท่าพุกับบ้านหมอปลาต่างกันยังไง
ต่างกันต่างกันกับฟ้ากับเหวเลยพี่
ยังไง
ก็มาเนี่ยเหมือนขึ้นสวรรค์
โอ้เหรอ แล้วแล้วมาที่กี่คนอ่ะจากวัดท่าพุ
มาที่นี่มาสิบเก้าคนครับ
แล้วจะอยู่ที่นู่นกี่คน
ก็ที่นั่นเอาออกมาหมดละหมอปลาไปช่วยออกมาหมดละ
ไอ้นี่นี่นี่ดีนี่ดีที่คุยได้ไม่เหมือนกัน นี่คือแบบหายแล้ว
แต่พี่เคยเป็นแบบว่าคือไม่
ก็เคยเคยเป็นอยู่ก็เข้าไปข้างในก็มีอาการแบบว่า คล้ายๆแบบว่าหลอน
เล่าเล่าพี่เมาฟังหน่อยตอนที่คุณเข้าไปนี่คือยังไงลำไปเลยใช่ไหม
ใช่ผมก็ลำเข้าไปข้างใน
พี่ลำแต่แต่พี่ก็จำได้ว่าพี่
ได้ได้ได้จำได้เข้าไปข้างในใช่
พี่แต่ว่าถ้าพูดจริงไหมที่เขาบอกว่าโอ้โหรวมกันแล้วขี้กันมั่วไปหมดห้องน้ำเล็กๆแคบๆเหรอ
ก็เช้าเช้ามาก็เดินเดินผ่าทะเลเขาเรียกทะเลขี้กัน
เหรอ
เออทะเลขี้น้ำแบบมัน ปิ่มออกมาจากจากห้องน้ำไงสองห้องมีแค่สองห้องเอง
แล้วคนคนกี่คนอ่ะ
คนก็สองร้อยกว่าคน
โอ้โหไม่เพราะว่าสองห้องคนเขาขี้เขาไม่ได้กด
ใช่ก็ใช่ไม่ได้กด มันตันมันตันแล้วมันก็มันก็ปีออกมาทะลักออกมา
โอ้แล้วอยู่อย่างอย่างนั้นทรมานสุดๆแล้วพี่
ก็ทรมาน
อืม
ก็ต้องอยู่อ่ะเพราะนั้นมัน
แล้วคือตอนนั้นมีคิดอยากหนีไหมตอนแรก
คิดคิด
แต่ทำไม่ได้
แต่ทำไม่ได้
พอมันมีคนคุม
ใช่เพราะเขามีเขามีคนคุมอยู่
อืม
ต้องติดต้องเข้าไปใกล้ๆอีกหน่อยพอดีว่าพี่เขาถ่ายรายการอยู่นะคะเดี๋ยวมันจะไปบังกล้องเขาขอโทษด้วยค่ะ
เขาทำอะไรคุณ
ภาพชัดอยู่ซูมหน่อยค่ะ
จับได้เขา
เสียงเบามากเลยค่ะพอดีว่าไม่ได้ติดไมค์นะคะ
ตีเขาใช้อะไรตีคุณ
ใช้ไม้นี่แหละไม้ไม้ไม้หวาย
มันดึงสัญกันเปล่าสัญญาณอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ
แล้วมี
ก่อนที่มีพี่หมอไปก็มีคนหนีอยู่แต่หนีไม่รอด
โดนจับได้
โดนจับได้
แล้วเขาตีโชว์กัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ
เล่าหน่อยที่คนตายต่อหน้าต่อตาคุณยังไง
ก็ ต่อหน้าต่อตา
เออที่ตาย
ก็ที่ผมเห็นก็มีสองศพอ่ะ
อืม
ที่ล้มไปจากหัวน็อกจากพื้นเลยนะไม่ได้กินข้าว
อืม อืม
เออเหมือนแบบช่วงนั้นเขาอดข้าวไงที่วัดเขาไม่ให้กินข้าวเขาทำโทษไง
อืม
ทำโทษไม่ให้กินข้าวอดให้กินข้าวแต่ให้กินมื้อเดียว
เออ
กินแค่มื้อเดียวพอกินเสร็จพอข้าวเช้าไม่ได้กินไงมันก็เลยไม่มีแรงอ่ะเช้ามาต้องลุกขึ้นมาสวดมนต์พอลุกมาเสร็จตื่นมาตีสามกว่าสวดมนต์ก็ ยังเกือบหกโมงอ่ะเจ็ดโมงพอเสร็จไม่มีแรงหัวก็น็อกไปกับพื้นแล้วก็สลบไปเลยตายเลย
สองศพ
สองศพศพแรกพวกผมเห็นเลยตายแบบนอนนอนนอนต่อหน้าพวกผมเลยนะทำอะไรไม่ได้ได้แต่มอง
แล้วแล้วแล้วเขาตายศพเขาก็แค่ลากไปเฉยๆ
เขาไม่ได้ลากเขาก็เอาเจ้าหน้าที่เข้ามาดูตรวจชีพจรตรวจอะไรพอตรวจเสร็จไม่มีอะไรเขาก็ พอรู้ว่าไม่รอดแล้วเขาก็นี่ไป
เก็บไป
เก็บไปเขาไป
เหรอแสดงว่าต้องมีคนที่อยู่ที่นั่นอีกเยอะมากเลย
เยอะเยอะแต่ตอนนี้ออกตอนนี้ออกตอนนี้พี่หมอปลาช่วยออกมาหมดแล้ว
ออกมาหมดแล้ว
ออกมาหมด
ดีใจไหมที่รู้ออกมากเลยหมอปลาไปช่วยตอนนั้น
ดีใจครับ ดีใจดีใจกันหมดแล้ว
นี่แล้วคือไปช่วยแล้ว
ใครนะ
ออก
ของเสี่ยเปีย
ใช่ใช่ก็
สิบเก้าคน
ที่นี่
สิบเก้าคน
มาแค่สิบเก้าคนก่อนหน้านี้เขาเอาไว้ที่เขาชนไก่ไง
เสื้อลายเมาส์ใช่
สองร้อยกว่าคนเขาจะโทรติดต่อถ้ามีญาติมารับ
ค่ะ พี่เมาส์ระดับเปียไม่ต้องใช้ไมค์จ้า
ถ้าญาติไม่มารับก็พี่หมอปลาก็ให้มาอยู่ที่นี่มาพักอยู่ที่นี่มาพักฟื้นอยู่ที่นี่ก่อน
เกิดอะไรขึ้นนะเพิ่งเข้ามาไม่รู้เรื่องอ๋อถ่ายรายการค่ะ
เยอะข้างในสองร้อยกว่าแล้วตอนนี้เรามา
ด้วยค่ะ
หายแล้ว
หายแล้ว
หายแล้วแล้วเราทำไมยังอยู่นี่ทำไมเราไม่กลับบ้านกลับช่องเรา
ก็อยู่เป็นช่วยเพราะมันยังมีเพื่อนเพื่อนผมที่มาจากนั่นเขายังเขายังไม่หายดีไง
อ๋อถ่ายรายการค่ะออกแล้วค่ะไม่ได้ขอโทษนะคะพอดีว่าสัญญาณมันไม่ค่อยดีอะค่ะ
แล้วมาอยู่นี่คือมีรายได้ไหม
ไม่มีไม่มี
อ่าไม่มีรายได้ไม่มีเงินเดือน
ได้ไม่มีครับ
แต่อยู่ฟรีกินฟรี
ได้อยู่แค่มีข้าวกินฟรีก็พอใจแล้ว
เล่าให้ฟังหน่อยที่อยู่ที่นี่มีอาหารที่กินกี่มื้อ
ก็ที่นี่ก็กินสองมื้อสามมื้อ
อ่าสองมื้อสามมื้อแล้วแต่
แล้วแต่แล้ว
แต่วันวันที่เท่าไหร่ที่ไม่มีอาหารให้กิน
วันที่อะไรไม่มีอะไรที่นี่อ่ะไม่มีมีกินทุกวัน
อ่า ไม่วันมีวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
อ๋อ
ทำไมอะโก
เพราะว่าเป็นกุศโลบายของหมอปลาหมอปลาบอกว่าถ้า ให้มันกินเนี่ยมันก็จะเอาเงินไปซื้อหวยหมดเพราะฉะนั้นวันหนึ่งที่หนึ่งสิบหกเนี่ยหมอปลาก็จะไม่ให้อาหาร มึงจะได้เอาเงินไปซื้อข้าวกิน
แล้วเงินเขาเอามาจากไหนอะ
ก็เงินให้ทางบ้านส่งมาให้อะไร
อ๋อเหรอแบ่งให้ทุกคนเหรอ
ไม่ไม่ทางบ้านทางบ้านของญาติญาติเขา
อ๋อส่งมา
แต่บางคนเนี่ยคือคืออยากไปซื้อหวยซื้ออะไรอะไรประมาณ
แล้วมันใช้ชีวิตที่นี่เป็นไงบ้างพี่มันมีกฎไหมว่าต้องตื่นกี่โมงนอนกี่โมงมีกฎไหมหรือไม่มีตามสบาย
ก็ตื่นตามตามที่เราตื่นพอเช้ามาตื่นมาต้องแบบว่ากินข้าวแล้วมันอัตโนมัติตื่นหกโมงก็ทำกิจวัตรไอ้เนี่ยล้างหน้าแปรงฟัน
แล้วทุกคนที่นี่เขาแบบมีงานให้ทำไหมแบบว่าต้อง
มีก็
แบ่งหน้าที่ไหม
แบ่งก็ช่วยงานใครที่มีความสามารถเป็นแม่ครัวเขาก็ช่วยทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ใครถนัด
ใช่ใช่แบบนี้ก็มีมันมีเขาที่หมอปลามีปลูกสวนมีทำพวก อะไรปลูกมะเขือเทศปลูกแตงอยู่ตรงนู้นถ้าใครมีหน้าที่ก็ทำไปขัดปืนก็ช่วยเราไปอย่างเงี้ย
อืม แล้วตอนนี้เรามี เอฟ ซี ไหมเรามี เอฟ ซี ของเราบ้างไหม หน้าหน้าเหมือนแพทพาวเวอร์
หล่อนะพี่หล่อนะ
หน้าเหมือนคล้ายเลยเหมือนแพทพาวเวอร์เลยเนี่ย โอเคนะขอบคุณครับ
ครับพี่ครับ
ตอนนี้ก็รอ
โอ้โหต่อนะ
ใช่ ข้างหลังก็เป็นโรงโรงทานไว้ทำอาหารด้วย
อ๋อก็คืออย่างนี้ก็คือคนที่เขาพูดไม่รู้เรื่องทีนี้พอเขา
ข้าวยังครับ
เขาดูเก็บได้แล้วเขาดูเรื่อยๆเขาก็จะหายเอง
อารมณ์ก็คือหมอปลา
วิธีบำบัดของเขา
ใช่ครับเขามียา มียาแต่ยาเขาไม่ได้เป็นยาอะไรนะก็คือเป็นแค่ น้ำผสมกับเม็ดพริกไทย ต้ม แล้วก็เป็นเหมือน เฮ้ยเฮ้ยรถที่มา อารมณ์ประมาณนี้แล้วแล้ว
เพราะใครนะ
ไม่รู้แล้วใครก็เหมือนเขาก็ มา มามามา เขาเรียกอะไรมาให้กินแล้วเขาก็มี อาหารเล็กน้อย
นี่นี่ไอ้นี่ไอ้สุกัสเราอ่ะสุกัสที่มาบอกว่าแฟนเขาเคยโดนโกง โดนเท่าไหร่ โดนโกงเยอะ
โดนเยอะครับโดนเยอะ
แต่เขาบอกคุณรู้จักหมดทุกคนนะ
เพื่อนทุกคนก็มาอาศัยอาศัยแบบมาแล้วก็ มาคุย
แต่โคบอยรักหมอปลามากนะแม่งบางทีแบบค่ำๆหมอปลาชวนมาขับรถไปเลย
คืออย่างนี้เมามันไม่ใช่รักอะไรมากมายหรอกคือโกบอยเนี่ยบอกหมอปลาเสมอว่าโกบอยเวลาถ่ายโกบอยต้องถ่ายนิกกี้ก่อนนะเพราะถ้านิกกี้อยู่เนี่ยโกก็จะมีแบบคิวให้จับให้นิกกี้ก่อนแต่ว่าถ้าผมว่างเนี่ยผมไม่จำเป็นที่มาออกทีวีก็ได้แต่ผมอะขอแค่เออแบบเพื่อนอยากให้เรามาเราก็มาหาเพื่อนเรา
ไม่โกดูเข้าเข้ากับหมอปลาได้ดี
ก็ไวไงไวอ่ะ
ไม่หมอปลาเขาเป็นคนคนใจมากมั้ง
อืม
ดูเข้ากันได้
หมอปลาเขาเป็นคนจริงใจอารมณ์ประมาณนี้แหละ
โอ้ โกเคยโดนขึ้นที่ก่อน
โดน
เหรอ
โกบอยโดนกันหมดแล้วโดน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 ทุกคนแล้วอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับหมอเกตหมอเกต หมอเกตหมอเกต หมอเกตนี่ก็
รู้จักทุกคนเลยเหรอ
ทำเฮ้ย มี ทำหน้า สิบยี่สิบสาขาทั่วประเทศ ร้านทำหน้าแล้วก็เนี่ยเขามามา
บริจาคช่วยทำให้
ทำโครงสร้างหมดไปหลายแสนกัน เนาะ ส่วนใหญ่ก็เป็นกัลยาณมิตรแต่ที่อยู่ที่เนี่ย เจ็บเปียเอ่ย
แล้วแล้วแล้วทนายไพศาลถือว่าเป็นแก๊งไหมทนายไพศาลอยู่
ทนายไพศาลนี่ก็คือก็ในส่วนหนึ่งก็มาเป็นมันเป็นเหมือนกับว่าช่วยเหลือกันก็เดินทางหมอปลานี่ก็จะเป็นเรื่อง
อยากทำรายการนะจริงๆแล้วผมเป็นพิธีกรแล้วก็บอยทนายไพศาลหมอปลาเราจะมีเรื่องประเด็นสังคม
อืม
ก็พูดคุยกันแล้วก็แบบแสดงความคิดเห็นอะไรเงี้ยนะ
อืม
คนน่าจะดูนะ
ใช่
ผมว่านะ
อารมณ์ประมาณนั้น
สมมติแบบว่าเรื่องดาราบอยอดีตบอยแบนด์พาครอบครัวโดนโกงหกล้านอะไรเงี้ย ก็ต้องแบบนั่งคุยกันนะ
อ่าฮะ
อะไรเงี้ย ดูดิ เออ
ใช่ป่ะใช่ป่ะแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวโทร
น้องจิ๊บทานข้าวหรือยังคะยังค่ะทำไมบ้านดูเงียบจัง
ถาม
อย่าน้องอีก อ๋อโอเคแล้วพรุ่งนี้หนูก็บอกเอง
ปิดไมค์ให้เปียกด้วยค่ะอ๋อ มหาไพวันมาหรือยังคะยังค่ะกำลังเดินทางนะคะ
แล้วตอนนี้ผมอยู่ผมอยู่เพชรบุรี
ไม่มีที่อะไรทำก็ส่งคนมาคนนึง
ไม่ใช่
มาเกาะไลฟ์สดอย่างเดียวเอายอดวิว
กินแล้ว เอาแล้วพรุ่งพรุ่งนี้คุณไป ไปเช้าแล้ววันนี้ไป fitting อะไรต่อ โอ้โหอะไร
พี่เราถ่ายทั้งวันเลยเหรอ ไลฟ์สดทั้งวันเลยเหรอ
ก็ตามไลฟ์ไปเรื่อยเลยเหรอ
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเลย
สวัสดีค่ะ
ไอ้พวกนี้ก็คือเรียนแบบจากกกอก
หน่อยน้องจิ๊บมาแล้วค่ะ
แล้วก็เรียนแบบจากกกอก
ตาลงไม่ค่อยดีเท่าไหร่รักเสี่ยเปียฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเสี่ยเปียด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
แล้วแล้วเคยแล้วเคยไปอยู่กกอกมันสิ
ไม่เคยไม่เคยไอ้นี่คือช่องไพศาลไอ้นี่ช่องไอ้บาสช่องเสี่ยเปีย
อ๋อช่องทนายไพศาลนะ
อ่าช่องไพศาลมานี่
แล้วทนายไพศาลอยู่ไหน ทนายไพศาลอยู่ไหน
ไม่อยู่แต่ทิ้งลูกน้องไว้
แต่นี่คือไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สดไว้
อ๋อเหรอตอนนี้คนดูกี่คนพี่
หกร้อยห้าสิบ
โอ้เยอะนะ เยอะนะช่องทนายไพศาล
อ่า
แล้วช่องเสี่ยเปียก็ไลฟ์อ่ะฮะ
เสี่ยเปียเสี่ยเปียอะไร
เสี่ยเปีย
สองร้อยแปดสิบสาม
อ่าส่งงานดูช่องใคร
ช่
องทนายโนบิตะครับ
โนบิตะอีก
ทนายโนบิตะ
ส่งไปอีกคน
ครับผม
เท่าไหร่
ร้อยกว่าคนครับ
ร้อยกว่าคน
น้องจิ๊บน้องบาสไปไหนอยู่กับพวก เสี่ยกับพี่หมอปลานะคะ
ก็แยกกัน
ดูเหมือนจะเป็นตามติดชีวิต
ก็บริจาค
ประมาณนั้น
กัน
เพราะว่าเดี๋ยววันนี้มีคอนเทนต์เดี๋ยวทิศไพวันมาใช่ไหมพี่
กันอะไรเงี้ย
ใช่
ถ่ายทิศไพวันกัน
อารมณ์ประมาณนั้นแหละ
เราก็เหมือนเขาว่าเราก็เข้ามารอเหมือนกัน
ไม่ไม่นี่เขามาทุกวันเขาอยู่นี่เลย
วันเลยเหรอ
พี่อยู่นี่เลยเหรอ
อยู่นี่อยู่นี่
พี่อยู่นี่เลยเหรอ
อยู่นี่
อยู่นี่เลย
เอ้าแล้วนอนนอนกินกันที่ไหนอ่ะ
นี่นอนนอนบ้านบ้านกลาง
อ๋อแล้วก็ตอนเช้าก็ตื่นมาก็หาคอนเทนต์ถ่าย
ใช่
พี่อยู่มากี่เดือนละ
ประมาณเกือบสองเดือน
เกือบสองเดือนละเรามีข้าวกินไหมทุกวันสบาย
ใช่ ใช่
แล้วเขามีเงินให้ไหม
ก็เงินเดือนที่ทนายให้
อ๋อทนายไพศาลให้
ใช่
เทส
สุดยอดอะ
เทส ทิศอยู่ไหนเนี่ยทิศอยู่ไหน
ทิศทิศไพวัน ทิศนี่มิกกี้นะทิศไพวันเพื่อนรัก
อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน แล้วอยู่ไหนอยู่ไหนถามว่าอยู่ไหน โอเคเดี๋ยวเจอกันทิศ
มารอมารอเอายอดวิวครับผม มา วันนี้บอกว่าเลยเดี๋ยวทิศรับเงินผ่านสื่อเลย รับเงินผ่านสื่อเลยทิศ ไม่ต้องกลัวใครเราอยาก
สาวเขาบอกว่าภาพมันไม่ชัด
เตรียมเบียร์รอไว้แล้ว
เหรอ ให้เขากดตรงนี้ดิ
กดแล้วมันก็ไม่ลองกดสาวลองกด
โอเคเดี๋ยวเจอกันทิศ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามเตี่ยกันเออ
พอสอทิศไง
ไม่เขาอำเขาอำว่าไม่ได้
เออแต่ของกิ๊บชัดนี่
ตอนมีพระมหา
สองหมื่นไงเขามีเรื่องอะไร
ในกล้องมันชัดค่ะแต่ว่า
เออทำไมในกล้องชัดในนี้ไม่ชัด
สมปอง
อ๋อ
สมปองบอกว่าพระมหาสมปองบอกว่าอีกสองปีเจอกัน
มันหนูว่ามันเป็นที่สัญญาณไม่รู้อินเทอร์เน็ตหรือสัญญาณโทรศัพท์
ศึกออกมาเดี๋ยวไปเล่นการเมือง
แสดงว่าวงการพระนี่ก็อยู่ยาก
เจอเอกคุ้งหน่อย
อยู่กันไม่ได้หมดแล้วอ่ะต้องมาพึ่งใบบุญหมอปลาหมอผีแล้วหมดแล้วอ่ะ
มันก็ต้องมีคนที่แบบนี้
ไม่เป็นไรค่ะน้องกิ๊บดูได้อยู่ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่ชุลีแอน
ก็มึงคิดดูพระมาพึ่งหมอผีแล้วอ่ะตอนเนี้ย นะ เอาไงดีอ่ะ
เจอเอกคุ้ง
ฮะ
เอาไงดีเรา
หน่อยเอกคุ้งอืม
ก็รอรอก็คิดสิไหนๆมา
รอลอยอ่ะเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามา
อารมณ์ไม่ค่อยดี
แล้ว คิดแล้วเราก็เราสั่ง มาจากราชบุรี
ครับผม
มารอชิดไง
<laughs> สัญญาณมันดึงกันไหมอ๋อมันไม่ทราบนะ
อ่า
เออไม่ชัดนะ
แต่ที่เยอะนะหมอปลาก็เอานะ
ไม่ชัด
พี่น้ำฟ้าคือ บ้านหมอปลาเนี่ยใครไม่ไม่มีใครรู้ก็คือบ้านหมอปลาอยู่ตรงข้ามกับบ้านหลังเก่า คนเรือนยาว แล้วเวลารักษาแม่ก็นอน เสื่อ
จริงเหรอ
ทีนี้หมอเขาบอกว่าได้พี่น้ำฟ้าเขาก็เป็นเหมือนกับ เป็นกัลยาณมิตรเมียเขาก็ได้เมียมาแล้วก็ซื้อที่เขาพาเมียเขามาสร้าง ที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งให้เป็นที่เป็นทาง
แล้วคือจริงๆนี่คือเดินลึกไปตรงนู้นเลยเหรอ
ใช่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 เดิน
นู้นเลยเหรอ
เดินไปถึงต้นไม้สูงๆนะครับ
โอ้โอ้โอ้
อันนั้นคือจุดที่เขาตรงนั้นก็จะมีห้องพักรีสอร์ทเล็กๆไว้สำหรับพวกให้พวก เพื่อนๆอะไรมานอนนะ
ใครมานอนก็มาไปนอนตรงนู้น
เมียก็ทำ ใช่
แล้วตอนโกนอนโกนอนที่ไหน
ก็นอนนอนที่นู่นแหละแต่ตื่นมายุงแม่งหามออกมานอนแถวตรงนี้กูก็ไม่รู้ใจว่าไม่รู้อะไรทำไมถึงแบบโอ้โหยุงเยอะขนาดนั้นขนาดห้องแอร์นะไอ้เหี้ย แต่ถ้าถามจริงเป็นเมาส์เมาส์กล้านอนไหมบ้านหมอผีอ่ะมานอนอยู่เงี้ยนอน
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
มึงคิดว่ามึงนอนสบายไหม
ก็กลัว เป็นคนกลัวผีอยู่แล้วอ่ะ
ให้หมอปลาเล่าเรื่องผีให้ฟังนะเออ เคยเห็นไหมเคยเห็นผีไหม นิกกี้เคยเห็นผีไหม
เคยครั้งเดียว
แต่นิกกี้เคยเห็นมือผีครับ
ใช่เคยครั้งเดียว
คุณนิกกี้เคยเห็นมือผี
แต่ไม่รู้ว่าแต่เรา
เฮ้ยถ้าแบตถ้าแบตถ้าแบตหมดเตรียมแบตเลยนะเตรียมไว้เรียบร้อยนะ
แต่เราแต่เราไม่รู้ว่าเราหลอนไหมไงตอนนั้นเราเห็นไงไม่รู้เราแบบภาพในจินตนาการบ้างไง
อืม ใช่ไหม
อืม
อ่าเราก็ภาพจินตนา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไอช่องผมจะถ่ายนี่ดีกว่าถามหมอหมอปลาคุย
นะก็คุยได้ก็คุยเรื่องผีได้เขาก็บอกผี
เข้ามาแล้วเสียใช้ตัดใช้ตัดลงตัดใช้ตัดลงเนี่ยเดี๋ยวเอาวันนี้มาฝากวันนี้ไปตัดมันก็ตามพ่อบอยไปเลยต่อไปอ่ะ
ใช่เขามา
แล้วก็ จะจะรวยก็แบ่งเขามั่งใช่ไหมล่ะถ้าจะมีเรื่องรวยอะไรมันต้องเก็บเป็นความลับบ้างอยากให้พ่อบอยรวย
เพราะบอยกลัวเหมือนพ่อนิกกี้ ยอม
เอาไว้โชคดีเท่าไหร่
ไอสัตว์ถ้ากูโดนอีกทีกูก็โอ้โหหมดตัวเลยนะ
อืม
พักก่อนคุยกันเรื่องนี้ก่อน
ค่ะขออนุญาตลงไลน์นะคะ เดี๋ยวมาถ่ายพระตอนพับ พี่พระมหาไพวันมาอีกทีสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องหมูปิ้งมิวสิกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ